สวัสดีครับคริสนะครับ วันนี้เรามาพบกันที่อาหารเย็นเนาะก็เป็นอาหารจานเดียวง่ายๆอีกหนึ่งจานนะครับ วันนี้เสียงอาจจะดังหน่อยหนึ่งเพราะว่าฝนตกหนักมากเลยเนาะ เดี๋ยววันนี้คริสจะทำข้าวผัดกิมจินะครับ แต่ว่าข้าวผัดกิมจิของคริสมันจะไม่ได้ original เนาะเป็นแบบตามใจคริสครับ อยากใส่อะไรก็จะใส่ แล้วออกมามันก็จะเป็นในแบบในแบบของเราอะนะครับ วิธีการทำก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายเนาะง่ายๆครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันนะครับ ก่อนที่จะไปก็เหมือนเดิมนะครับ ใครยังไม่ได้กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้คริสฝากกดให้ด้วยนะครับ เราจะได้เจอกันบ่อยๆเนาะเวลาที่คริสมีเมนูใหม่ๆมาแนะนำกันนะครับ โอเค ถ้ากดแล้วก็เดี๋ยวเราไปล้างมือแล้วก็มาเตรียมตัวทำ ข้าวผัดกิมจิกันเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเตรียมส่วนผสมเนาะ เดี๋ยวคริสจะค่อยๆทำไปทีละอย่างนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มจาก กระเทียมก่อนนะครับ เจ้าตัวเล็กวิ่งเสียงกระพวนดังนิดนึงนะครับ โอเค บุบกระเทียมนะครับ แล้วก็ สับเขาหยาบๆประมาณนี้นะครับ มาถึงต้นหอมนะครับ ก็ตัดรากออกเนาะ เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่คริสไม่มีหัวหอมอยู่ในตู้เย็นนะครับ แล้วก็เมื่อกี้เดินไปที่ร้านผักที่เป็นร้านแถวบ้านนะ หัวหอมใหญ่เขาก็หมดเหมือนกัน คริสก็เลย แก้ปัญหาด้วยการที่เดี๋ยวเราจะใส่ เป็นต้นหอมนี่แหละลงไปแทนหัวหอมใหญ่นะครับ ก็จะ ใส่ส่วนที่เป็นโคนเนาะ แล้วก็ส่วนที่เป็นใบลงไปด้วยนะครับ ก็ส่วนที่เป็นใบก็เดี๋ยว จะหั่นประมาณนี้นะครับ นิ้วหนึ่งไม่รู้ถึงหรือเปล่านะครับ แล้วก็ส่วนปลายนี้เดี๋ยวเหลือไว้ แล้วก็เดี๋ยวซอยละเอียดละเอียดไว้โรยหน้านะครับ ตอนจะเสิร์ฟเนาะ อันนี้เดี๋ยวเรามาจัดการส่วนที่เราจะใส่เข้าไปในกระทะก่อนนะครับ ได้อย่างนี้แล้วก็พักไว้อีกเหมือนกันนะครับ เห็ดหอมของคริสเป็นเห็ดหอมแห้งเนาะ ก็ไปแช่น้ำไว้นะครับ แล้วก็มาหั่นเป็น เส้นๆ อย่างนี้นะครับ แล้วก็พักไว้ อย่างที่คริสบอกเนาะ ส่วนผสมมันเป็นส่วนผสมตามใจ เพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อนๆสามารถเอาไป adjust ได้ จะใส่อะไรไม่ใส่อะไรก็ปรับได้ตามชอบเลยนะครับ โอเค ก็ พวกส่วนประกอบที่เป็นผักเป็นเห็ดอะไรอย่างนี้ก็ได้เท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวพักไว้ แล้วก็มาเตรียมในส่วนของของที่จะมีน้ำนิดหนึ่งนะครับ ก็จะมีเต้าหู้นะครับคริสใช้เป็นเต้าหู้แข็งเนาะ จริงๆแล้วมันเป็นยาวๆอย่างนี้ แบ่งมาประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ของก้อนนะครับ แล้วก็มีโบโลน่าสองแผ่น แล้วก็มีแฮมนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเตรียมเต้าหู้ก่อนละกันนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็เดี๋ยวคริสจะหั่นเต้าหู้แบบให้เป็นชิ้นที่แบบค่อนข้างเล็กนิดนึงนะครับ เราจะได้เต้าหู้ประมาณชิ้นประมาณนี้นะครับ คล้ายๆที่อยู่ในหมี่กะทิเนาะ เสร็จแล้วก็พักไว้อีกเช่นกัน แล้วก็เบคอนเนี่ย เนื่องจากว่าเบคอนของคริสมันไม่ได้ชิ้นยาวมากนะครับ ก็เดี๋ยวคริสก็จะหั่นเป็น สามส่วนเหมือนกันอย่างนี้นะครับ เกือบลืมนะครับ คริสจะมีผักที่เป็น frozen เนาะ เป็น ถั่วลันเตาแครอทแล้วก็ข้าวโพดนะครับ เดี๋ยวคริสจะใส่ไปกับข้าวผัดของคริสด้วยเนาะ ก็ไม่ต้องไป defrost ไปอะไรนะครับ ก็เอาออกมาวางทิ้งไว้ระหว่างที่เราเตรียมส่วนผสมเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะละลายพอดีครับ มาถึงในส่วนของเครื่องปรุงนะครับ คริสจะมีโคชูจังนะ คือมันจะเป็นจริงๆมันรสชาติมันจะคล้ายๆมิโซะคล้ายๆเต้าเจี้ยวนะครับ แต่ว่าเขาบอกว่ามันเป็น ในในเนี้ยเขาบอกว่าเป็น อ่า hot pepper paste นะครับ เป็นก็คือเป็นน้ำพริกเกาหลี แต่จริงๆก็ไม่ได้เผ็ดนะครับ คริสก็จะเอาช้อนที่เป็นแบบช้อนสะอาดๆเนาะ แบบตักครั้งเดียวแล้วก็ไม่ไปตักเขาอีกเลยนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะเสียเนาะ ถ้าเราเอาช้อนที่ไม่สะอาดไปตักนะครับ เอาใหม่ แล้วก็คริสว่ามันไม่ค่อยเผ็ดเนาะ คริสก็อยากจะ ใส่พริกเกาหลีลงไปสักนิดหนึ่ง มานี้แหละพริกเกาหลีมันก็ไม่เผ็ดนะครับ ใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนชา เสร็จแล้วเนี่ยก็จะตามด้วย น้ำของกิมจินะครับ ใส่ลงไป บางสูตรเนี่ยเขาก็จะใช้เป็นน้ำส้มสายชูนะครับ แต่คริสใช้น้ำกิมจินี่แหละ เพราะยังไงเขาก็เปรี้ยวอยู่แล้ว ไม่ไม่ไปไม่ไปซ้ำเติมเขานะครับ คนให้เขาเข้ากันนิดนึง แล้วก็ ซีอิ๊วขาวนะครับ ตัวซีอิ๊วเนี่ยมีให้เลือกสอง choice choice หนึ่งเป็นซีอิ๊วขาว อีก choice หนึ่งเป็นซอสปรุงรสนะครับ ใส่ไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวกับซอสปรุงรสต่างกันยังไง ในความรู้สึกของคริสนะไม่ได้มีหลักการอะไรนะครับ ก็คือคริสรู้สึกว่าตัวซีอิ๊วขาวเนี่ยเขาจะแบบ light light กว่าบางกว่าซอสปรุงรสนิดนึงนะครับ ก็เลือกเอาว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนหรือว่าเลือกให้แบบ ถูกกับอาหารที่เราจะไปปรุงเนาะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เครื่องปรุงก็คริสผสมไว้ด้วยกันอย่างนี้เลย ทำไมต้องผสมไว้ด้วยกัน เพราะว่า หนึ่ง ป้องกันการลืม ถ้าเกิดว่าเราปรุงไปแล้วก็หยิบอันนู่นหยิบอันนี้เนี่ยหนึ่งเราจะลืมสองคือมันจะทำให้สิ่งที่อยู่ในกระทะเราไหม้ได้ง่ายด้วยนะครับ ก็โอเคเนาะทำไมแล้วก็ส่วนผสมที่สำคัญสิ่งสุดท้ายคือข้าวเนาะอันนี้คริสเก็บไว้ในตู้เย็นนะครับเป็นข้าวที่เหลือเนาะ ก็เดี๋ยวจะเอามาผัดนะครับก็เรียบร้อยแล้วในส่วนของส่วนผสมของข้าวผัดเนาะเดี๋ยวเรา มาผัดข้าวกันแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปเตรียมเครื่องเคียงอีก step หนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาผัดข้าวกันก่อนครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มผัดนะครับตั้งกระทะแล้วก็เอาเบคอนลงผัดเลยนะครับเราจะผัดให้เบคอนของเราเนี่ยตึงๆตัวเนาะแล้วก็มีน้ำมันออกมานะครับพอน้ำมันของเบคอนออกมาแล้วเนี่ยเราก็จะใส่กระเทียมลงไปนะครับแล้วก็ตามด้วยต้นหอมนะครับผัดให้สองอย่างเนี้ยหอมเลยนะครับ เลยนะครับก็คริสตามด้วย เห็ดหอมอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ตามด้วยเต้าหู้ลงไปเลย จริงๆเดี๋ยวเราจะผัดให้เต้าหู้เนี่ยเขาแบบมีตึงๆตัวนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเกือบลืมว่าเรามีโบโลน่าเนาะก็ใส่โบโลน่าลงไปนะครับ ขี้คลี่เขาออกจากกัน เรียบร้อยขอบขอบเต้าหู้เราเนี่ยเริ่มเหลืองๆแล้วนะครับ พอได้อย่างนี้แล้วเนาะ กิมจิของเราลงไปผัดเลยนะครับ กิมจิเนี่ยจริงๆควรจะเป็นกิมจิผักกาดขาวนะครับแต่ว่า เนี่ยนะครับกิมจิ แล้วก็เครื่องปรุงอะไรต่างๆของเราเนี่ย เข้ากันแบบนี้แล้วนะคริสจะใส่ผัก frozen ของคริสลงไป โอเคพอใส่ผัก frozen ของเราลงไปแล้วเนาะก็ คลุกให้เข้ากันอีกสักนิดนึงก่อน โอเคประมาณนี้นะครับพอ ทุกสิ่งอย่างประมาณว่าเข้ากันดีแล้วนะคริสก็จะใส่ ตัวซอสที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะครับ ลงไป โอเคแล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกทีหนึ่ง เนื่องจากว่าเราไม่ได้ใส่ผงชูรสเนาะคริสขอใส่น้ำตาลทรายลงไปตัดรสสักหนึ่งหยิบมือนะครับ โอเคพอทุกอย่างเข้ากันดีประมาณนี้แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าแห้งก็อาจจะเติมน้ำลงไปนิดนึงก็ได้นะครับ แต่ของคริสคิดว่ามันกำลังดีไม่แห้งนะครับ ก็ใส่ข้าวลงไป คนคลุกเคล้าให้ข้าวกับ น้ำซอสเนี่ยเข้ากันนะครับ บี้บี้ข้าวให้เขาแตกเนาะ แต่อย่าบี้แรงนะจ๊ะ เพราะว่าเดี๋ยวเม็ดข้าวเขาจะหักเละแล้วไม่สวยเนาะ เพื่อนๆสะดวกจะใช้ข้าวญี่ปุ่นก็ดีเลยนะครับ เป็นแบบ short short grain rice เป็นข้าวเมล็ดสั้นอย่างนั้นนะครับ หรือว่าถ้าเราแบบจะใช้ข้าวแบบไทยๆของเราเนี่ยแหละ ก็ได้นะครับ ก็ใช้ข้าวแบบ ข้าวหอมมะลิเนาะ เป็นข้าวหอมมะลิใหม่สักหน่อยก็ได้ เพราะว่า ตัวข้าวหอมมะลิใหม่เขาจะมียางๆนะครับ เขาจะดูแฉะๆเนาะ เราเอามาผัดอะไรพวกนี้มันจะแบบ ดูเหมือนต้นตำรับนะครับ พอข้าวของเรานะครับ เข้ากับทุกสิ่งอย่างในจานแล้วเนี่ย อย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวให้เราเอาข้าวของเราไปพักไว้ก่อน นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องเคียงกัน ในส่วนของเครื่องเคียงของคริสก็จะมีไข่ดาวกับไก่ทอดเนาะ โอเค พอได้ไก่มาเนาะ คริสใช้เป็นไก่ส่วนสะโพกนะครับ ที่มีกระดูกอยู่ ท่อนหนึ่งนะครับ สะโพกที่ไม่ได้ติดน่องนะครับ เขาจะมีกระดูกอยู่ท่อนหนึ่ง ก็ให้เพื่อนๆลองดูนะครับว่า มันมีพวกผังผืด มีไขมันอะไรที่มันดูแบบไม่น่ารักอะไรเงี้ย ถ้าเราเอาไปทอดมันจะ ไม่ดีอะไรเงี้ย ก็ให้เอาออกนะครับ แต่คริสไม่เอา กระดูกออก คริสจะใส่กระดูกไว้อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปเลาะเอาตอนจะเสิร์ฟ เดี๋ยวคริสจะ ใช้พริกเกลือนะครับ โรยลงไปสักนิดหนึ่ง แล้วก็ใช้มือลูบๆเขา แล้วก็พริกไทยนะครับ พริกไทยก็ตบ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 เขา ให้เขาติดกับเนื้อไก่ แล้วก็พลิกเอาด้านหนังขึ้นมา แล้วก็ใส่เกลือนิดนึง อีกครึ่งหยิบมือ นะครับ แล้วก็ลูบลูบลูบให้เกลือเขาเคลือบเคลือบไปทั่วเนื้อไก่นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะละลายแล้วเกาะเคลือบอยู่กับหนังไก่อันนี้เอง เสร็จแล้วก็พริกไทยอีกครึ่งหยิบมือเหมือนกัน โอเค ประมาณนี้แหละ แล้วก็ ลูบๆกดๆให้พริกไทยเขาติดกับหนังนะครับ โอเค ตัวไก่ของเราก็ ปรุงเท่านี้แหละครับ salt and pepper เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราเอาไปทอดกันเลยนะครับ ไข่ด้วย เดี๋ยวเราก็ไปทอดกันจ้า เรามาทอดไข่กันนะ ไข่ของเราวันนี้คริสใช้กระทะเทฟลอนเนาะ ทีนี้เนี่ย อ่า คริสจะไม่ใส่น้ำมันเลย เพราะว่ากระทะเทฟลอนอันนี้ของคริสมันแบบดีงามมากเลย คือทอดไข่ก็ไม่ติด ทอดอะไรก็ไม่ติดเลยนะครับ คือ ดีอ่ะ <laughs> คือ คือต่อไปถ้าแบบว่าเปลี่ยนกระทะคงต้องซื้อพิจารณากระทะแบบนี้ละ หรือถ้าเพื่อนๆมีกระทะแบบอะไรที่มันแบบ มันดีๆอย่างเงี้ย ลองแนะนำมาบ้างนะครับ ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์เนาะ เผื่อคริสจะตามไปดูนะครับ โอเค กระทะเราร้อนประมาณนึงนะครับ เดี๋ยวคริสจะตอกไข่ลงไปเลย ไข่ดาวของคริสเนี่ยมันจะไม่ได้แบบกลมบล็อกสวยงามแบบที่เขาใช้วงใช้พิมพ์นะครับ เพราะคริสไม่มีพิมพ์เนาะคริสก็นี่แหละเอาแบบนี้แหละ โอเคครับไข่ของคริสก็จะประมาณนี้นะแต่คริสขออนุญาตปิดไฟก่อนแล้วก็ เดี๋ยวตัก พักไว้ โอเคเรียบร้อยนะครับไข่คริสก็พักไว้อย่างนี้เนาะเดี๋ยวเรามาทอดไก่กันต่อครับ เราใช้กระทะเดิมเนาะมันก็จะร้อนอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวคริสก็จะทอดไก่วิธีการทอดไก่ของคริสก็คือเอาหนังลงนะครับ ใช้ไฟค่อนใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนเนาะเขาจะค่อยๆสุกนะครับไปถึงข้างในเนาะโดยที่ข้างนอกยังไม่ไหม้นะครับโอเคครับห้านาทีผ่านไปเรามาดูไก่ของเรากันนะครับ ดูว่าหนังจะยังไม่น่าที่จะกรอบ ประมาณนี้นะครับยังไม่กรอบนะครับเดี๋ยวคริสจะกลับลงไปทอดใหม่คริสจะทอดจนกว่าหนังจะกรอบเลยนะครับแล้วค่อยค่อยกลับมาทอดอีกฝั่งหนึ่ง เราใช้เวลาไปทั้งหมดประมาณสิบห้านาทีเนาะหนังไก่ของเราก็กรอบแล้วนะครับพอหนังไก่ของเรากรอบแล้วเนี่ยก็ให้พลิกเอาอีกด้านหนึ่งลงทอดเลยนะครับอีกด้านหนึ่งเนี่ยคริสจะใช้เวลาทอดแค่ประมาณเจ็ดนาทีนะครับเพราะว่าจริงๆเขาเริ่มสุกแล้วแหละแต่ว่าทีนี้เนี่ยอยากให้แน่ใจนิดนึงว่าเขาสุกจริงๆนะครับ ไก่เนี่ยถ้าดิบแล้วมันจะเสิร์ฟไม่ได้นะครับ ก็ครบเจ็ดนาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คไก่กันว่าสุกหรือเปล่านะครับก็วิธีการเช็คก็พลิกเอาด้านที่ไม่ใช่หนังนะครับขึ้นมาแล้วก็ลองใช้อะไรแหลมๆจิ้มดูนะครับวันนี้คริสจะใช้ มีดนะครับก็จะจิ้มไปใกล้กระดูกนิดนึงเพราะตรงกระดูกเนี่ยเขาจะสุกยากนิดนึงเนาะจิ้มลงไปดูถ้าเกิดว่า ยังมีน้ำออกมานะครับ น้ำเป็นเลือดเป็นอะไรเงี้ยออกมานะครับก็คือเขายังไม่สุกเนาะแต่ถ้าเกิดว่าจิ้มลงไปแล้วเนี่ยไม่มีอะไรตามออกมาเนี่ยก็โอเคใช้ได้แล้วนะครับก็เสิร์ฟได้เลยเนาะของคริสเนี่ยใช้ได้ละไม่มีเลือดออกมานะครับก็เดี๋ยวไปเสิร์ฟกันเลยครับ ก็วันนี้ข้าวผัดกิมจิของคริสก็เรียบร้อยแล้วนะครับตัวข้าวผัดกิมจิของเรามันก็จะออกแฉะๆนิดนึงเนาะเป็นสไตล์ ข้าวผัดแบบเกาหลีนะครับก็จะไม่ได้เป็นเม็ดร่วนๆสวยๆเหมือนข้าวผัดไทยเนาะวันนี้คริสก็เสิร์ฟคู่กับไข่ดาวแล้วก็ไก่ทอดนะครับไก่ทอดของคริสก็เป็นแบบไก่ทอดหนังกรอบๆแล้วก็ปรุงรสด้วยแค่เกลือกับพริกไทยนะครับทำง่ายๆเนาะแค่เน้นแบบหนังกรอบนะครับแล้วก็ความสดของไก่มันก็ทำให้ ตัวไก่ของเราอร่อยนะครับ วันนี้อาจจะยาวสักนิดหนึ่งเพราะคริสไม่ได้ตัดเอาส่วนของเครื่องเคียงออกนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวคริสขอตัวไปทานก่อน ตอนนี้ข้าวผัดกำลังร้อนๆเลยนะครับ ฝากไว้ก่อนจากกัน ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้คริส ฝากกดให้ด้วยนะครับ เราจะได้พบกันบ่อยๆนะเวลาคริสมีเมนูใหม่ๆ มาแนะนำเพื่อนๆกันนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้คริสขอตัวไปก่อนนะครับทุกคน ขอให้มีความสุขกับข้าวผัดกิมจินะครับ แล้วพบกันใหม่เมนูถัดไปนะครับ ทุกคน enjoy your cook ครับ บ๊ายบาย